สบายดีพี่น้อง แม่มีนากำลังปลูกหมักแตงเนาะ ก้นโพนปลูกหมักแตงพี่น้องมื้อนี้ อากาศ ดีพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ ป๊าด ยามไร่ยามนาพี่น้อง อากาศเย็น แต่ว่าคนก้นโพนนี่ฮ้อน เหงื่อแตกพี่น้อง ปลูกหมักแตงหมักถั่วพี่น้องครบสุด หมักถั่วข้างหมักถั่วผักยาวแล้วก็หมักถั่ว หมักถั่วหยังก็ที่เขา
พุ่ม
หมักถั่วพุ่มหมักถั่วดำๆนะพี่น้อง
ถั่วแดง
ถั่วแดงนั่น ตำแซ่บพี่น้องหมักถั่วนี่ หมักถั่วปีเพิ่นห้องเขาห้องหมักถั่วปีพี่น้อง มันสิเป็นหลาพี่น้องประมาณ เกือบยามเกี่ยวข้าวพี่น้องหมักถั่วนี่สิเป็น กำลังปลูกพี่น้อง ปลูกถาพล เป็นวิธีเพิ่นปลูกเบิดแล้ว
เหลือนั่น
เบิดทุกทุกทุกอย่างแล้วบัดนี้นะ
เบิดเลยได้สี่ถุง
เออคือกดลายแท้บัดหายังมาปลูก
เอาไม้ ไม้เลี้ยงน้อง
เอาออกในกล้วยหญ้า เบิด
เบิดแล้ว
นี่ มาบ่ทันครับพี่น้อง
ซื้ออีก
มื้ออื่นไปแล้วยังซื้อมาปลูกอีก
เบิดสี่ถุง เอาบักอื้อได้มาปลูกเลย
เดี๋ยวปลูกไว้นะพี่น้อง
บักอื้อบักบวบ
ปลูกฮอตไซนี่นะ
เอาตัวนี้
ฮะ
นี่
จื้อไว้เอาไม้มาเสียบไว้
มันคือพูดง่ายอันนี้
ซับทิ่มนะกบขินเนี่ยไปซับมันได้
ก็งั้นก็
มากระทิน
โอ้ยอายเด้
กบหมังยังซะ
ต้นเป็นเครือหนนะไอ้เออมาสร้างว้าวหนนะเต็มมีซะเขาก็ต้องปลูกกระถินตัวนาค่อย
แม่นใช่บ่ เขาว่าตกมากระทินได้นะ
บ้าบอกเขายังบอกเขาคือบทซับทิมคือบทซับทิม
ว่าโอไป
เอาเจ้าดมมึงใบมัน มันใบกระถินมันก็ไม่เห็นแหละ
บ่ เขารู้ว่าอุตส่าห์แพง
กระถินมันก็ใบก็ไม่กินแล้วแหละ
อืมบ่แม่นอีหลีซับทิ่มเบิดโลดซะ
เนาะก็ว่าอยู่
<laughs>
บอกว่าเขาบอกซับทิม
ข้อยว่ากกกฐินแหละ
จักโมงเลย
เก้าโมงเก้าโมงตรงเป๊ะ เอามายังน้อมาปลูกบัด
บวบหรือ พักได้เสยพัก บ่ได้บอกของพ่อม
ได้เป็นไง
ยังต้องปลูกในเฮือนบ่
ผักบัวผักหยังปลูกได้เบิด
บื้อขุดเอง
กานี่สะลงมานี่ติสะลง มันก็คูนอยู่หั่นแหละ
บื้อเอาไงเอาไง เงินเลย
เมื่อวานนี่ทางป่าแถวคันนาพี่น้อง นาบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วป่าขึ้น ป่ากกเอ็นอาอะไรกับป่าหยัง
ถ่ายไปพี่มันเลย
เครือกระแดงพี่น้องโอ้ย เบิดมื้อเลยวานนี่ มื้อนี้ปลูกผักแล้วก็สิได้ไปทางอีกพี่น้อง ถุงมันน่ะเอาไว้เสียบใช่ไหมเอาไว้เนี่ย จังได๋เพิ่นมาผูกงัวใส่เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าปลูกผัก
ขุดเป็นโพนอันนี้เพิ่นก็สิฮู้ดอก
ว่าบ่ได้เด้ คนมันบ่ฮู้
โอ้ โอ้ยโอ้ย
กวดลงไปฮอดตีนพู้นตีนเจ้าพู้น เห็นบ่ หมูมัน
เปิดเพลงเป็นคนได้
เป็นลดหุ่น <laughs> ลดหุ่น เงื้อสูงๆโลด เงื้อสูงแล้วก็ปล่อยลงมันบ่ต้องหาเอาแห้งเอ้อ ครึ่งนี่ติล่ะ ก็ปล่อยลงซื่อๆเอ้อ
บ่ งอกแหง
ครึ่งให้มันเที่ยง
เอาดูไร ดีนะดินมันบนแข็งนี่นะ
ดินแข็งไผสิเป็นบ้าไปกดมันเนาะ โบ๊ะบ่นะเอาปุ๋ยมาใส่นา
เนียน
เพิ่นหว่านเอาพี่น้อง
เอาไปเงินข้าวหวานเพิ่นน่ะ
เฮานี่ดำเอา เขาหว่านเพิ่นงามๆพี่น้อง แต่เฮาบ่ได้ย่างไปถ่ายเนาะ เลี้ยวไปก็เห็นแหละเขียวอุ้มทุ่ม
ใส่ปุ๋ยบ่ บ่มีเลยบ่
บ่แม่นบ่
ใส่ปุ๋ยบ่ ได้ยังไม่ได้เอามาสั่ง เออ เออ
พร้อมกันแล้วครับชุมเฮา
ชุมห้าใส่
เมื่อเมื่อดำพุ่นแล้ววันอาทิตย์
มันผิดเมื่อบ่ฮะนะ
เพิ่อบ่ฮอดซ้ำ
มา
เปลี่ยนกันพุ่น เมื่อยเลย สิบนาทีพอนะ
ต้นนี้อย่างนั้นนะ
ต้นหมักซังอ่ะ
เห็นใช่ปะ
จ้างต้นหมักซัง
จักกี่ดอกมันหักก็คือบ่แม่น ขุดทิ่มบ่นะ
บ่
พาไปตัดเอาไม้มาเฮ็ดข้างปะ ตัวเกินมันก็ตัดเพื่อจะเฮ็ดเป็นหนาใน ตัวเทิงนี่นะ
เป็นหน้าแน่ดอก
อ่าถุงค่อยทิ่มเห็นยังนะ ถุงยางค่อยอย่าตัน พอมีนา สิบนาที
มันเป็นเบี้ยใหญ่ขึ้นมาสำได้สำหนึ่งกับปุ๋ยมาใส่เนาะ โอเคนะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเอาไปอันนะ ทางป่าก่อน
ทางป่านี่ใช่
ป่าแถวนี้แหละแถวขนานป่าอินอ่ะ เพื่อสิแล้วพี่น้อง เบิ่งในป่านะ เหมือนป่าใหญ่ๆเลยพี่น้องป่าป่าในไหนาน ป่าใหญ่ๆผู้บริทางพี่น้อง โอเคนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เพื่อ รับชมคลิปต่อๆไปเนาะ สบายดี